มาไหม มาไหมพี่ฟิล์ม
รอสัญญาณ
นี่ต้องอย่างเงี้ย ไปไปไป เฮ้ยได้ว่ะ เออ พี่ก็อยู่ใกล้ๆอะเนี่ย เอ๊ะ
เต็มใจหน่อยสิ
นั่นน่ะสิพอเวลา พี่ก็อยู่ใกล้ๆอะเนี่ย ยังขึ้นลอยอีกเหรอ เอาพี่ก็อยู่ใกล้ๆอันนี้ยังขึ้นลอยอีกไหม เป็นไงบ้างคะลูกค้าเสียงชัดภาพชัดไหมคะ เอาละ เสียงชัดภาพชัดไหมคะพี่ขา พี่ขาเสียงชัดภาพชัดไหม พี่ก็อยู่ใกล้ๆอันนี้ยังขึ้นลอยอีกไหม เป็นไงบ้างคะลูกค้าเสียงชัดภาพชัดไหมคะ เสียงชัดภาพชัดไหมคะเสียงชัดภาพชัดไหมคะ เป็นไงบ้าง มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหม
มาละ
มีใครอยู่ไหมเอ่ย มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ขอพี่ๆส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะฮิว สติกเกอร์คนละดวงค่ะพี่ สติกเกอร์คนละดวงค่ะ กดหนึ่งมาก็ได้ ถ้าใครยังอยู่ จะได้รู้ว่าเราไม่ได้คุยอยู่คนเดียว มีคนอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ เบอร์พันวาจะโทรไอโมอยู่แต่พันวาบอกว่ามันต้องมาชนกัน ก็เลยไม่ได้ชนกันสักที
เปิดของดี
RB RB วินเทจ ไม่เนี่ยอะไรนะ
แพะ
แพ้มีหนวด
ใช่เหรอ
รูปแพะ
อันนี้ลูกค้ายังไม่มีใคร คอมเมนต์มาเลยเราก็เลยไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า
หัวมังกร
มีคนอยู่ไหมเนี่ย
อันนี้ลูกค้ายังไม่มีใคร คอมเมนต์มาเลยเราก็เลยไม่รู้ว่ามีคนอยู่เปล่า
ขึ้นไป ขึ้นมาดู
มีคนอยู่ไหมคะ มีคนอยู่ไหมพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่มีคนพูด
มีคนอยู่ไหมเอ่ย
อันนี้ลูกค้ายังไม่มีใคร
อ้าว
ขึ้น10 คนเลย ตอนนั้นขึ้นเลย
แต่แบบว่า พี่ขาถ้าใครมาแล้วรบกวนช่วยส่งสติกเกอร์ให้คนละดวงได้ไหมคะ
กดดูดิ กด
หรือไม่ก็กดหนึ่งก็ได้ค่ะพี่
คนลงทำอะไรเลย
จะได้รู้ว่าพี่ๆยังอยู่กันทุกคนค่ะ เราจะได้เห็นว่าพี่ๆอยู่ทุกคนค่ะ
แต่แบบว่า พี่ขาถ้าใครมาแล้วรบกวนช่วยส่งสติกเกอร์ให้คนละดวงได้ไหมคะ
พี่ๆอยู่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าจอเรามันขึ้นว่าการเชื่อมต่อไม่เสถียรค่ะ
หรือไม่ก็กดหนึ่งก็ได้ จะได้รู้ว่าพี่ยังอยู่กันทุกคนค่ะ
เราก็เลยไม่รู้ว่า
เราจะได้เห็นว่าพี่ๆอยู่
ฝั่งพี่ๆเนี่ย ตอนนี้ดูกันเป็นไงบ้าง
พี่อยู่ เพราะว่าตอนนี้หน้าจอเรามันขึ้นว่าการเชื่อมต่อไม่เสถียรค่ะ
พี่ๆที่เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกดหนึ่งให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ
เราก็เลยไม่รู้ว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ฝั่งพี่ๆเนี่ยตอนนี้ดูกันเป็นไงบ้าง
ขึ้นอยู่พี่ฟิล์มขึ้นละขึ้นละ
พี่ๆที่เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกด
งานแล
โอ้นั่นน่ะดิเปิดของแล
50 PCS
หน้าป้ายแจ้ง
เปิด
50 PCS ค่ะ หน้าป้ายแจ้ง 50 PCS 50 PCS
เปิดงานแลนมักมีปัญหา รอสักครู่นะลูกค้า
อะไร
อ่ะ เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเราตัดกันเลยแล้วกันเนาะใครมาทีหลังก็ตามนั้น วันนี้คิวรีดว่างไหมพี่ดำ
ไม่รีบว่างอยู่นะ
โอเค
มีรีบเพิ่มไหม
มีลูกค้าจะให้รีด เดี๋ยวเผื่อว่ารีดให้เขาได้เลย
แล้วจะหมดแล้วรีบ เมื่อเช้าที่เรียนอยู่รีไว
เกาะเกี่ยวเอวลม
อ่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาดูงานตัวนี้กัน รวม
ตัวนี้จะเป็น
US US US
L.L.W พี่ รีวายลีลังเลอร์ L.W ใกล้ๆหน่อย รหัส CF กระสอบใหม่ด้านบนเลยจ้ะ รหัส CF กระสอบใหม่ด้านบนไป
ไปดูตรงนี้เลย ตัวล่างตัวล่าง
อะไรอ่ะผ้าดิบอ่ะเธอ ผ้าไอ้เดสต็อก
L33
ไม่ว่า มา อันนี้ก็ไม่ต้องแบบบอกว่ามันใหม่มากอ่ะมันใหม่จริงๆอ่ะ
อย่างสวย
มันมือหนึ่งอ่ะ
ผ้าด้าน
เอวเท่าไหร่
เอว 33
เอว 33เองอ่ะอุ้ยไซส์ก็สวยเลย
ไซส์สวย
ไซส์สวยมากเลยอ่ะ
ลี US แน่ตัวนี้
โอ้ยงานวินเทจทั้งนั้นเลยอ่ะ
513
513หู501ไม่จัง
พากินน้อยนี่
นั่นน่ะ ไม่จังเลย
โอ้
ไซส์ดีมากเลยอ่ะ Carpenter
คาเพนเทอร์
หาไม่ได้แล้ว อุ้ยฉันชอบตัวนี้อ่ะ US อ่ะ เฮ้ยคาวบอยคาวบอยเป็นงานมาเม็กซิโกมาเมื่อกี้
งานเม็กซิโก
เม็กซิโก
โอ้สวยนะ น่ะ
อะไรอ่ะ
บิ๊กอี
บิ๊กอีโอ้ยค่ะ สวยจัง รหัส CF กระสอบใหม่อยู่ด้านบนเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจรีบแจ้งได้เลย
ตัวนี้สวยมาก
เหมือนรีวายจะออกเยอะนะ
ตัวนี้ลีคาร์เพนเทอร์
สามตะเข็บด้วยอ่ะเธอสวยจังเลย สวยจังเลยพี่
สวยมาก
ใช้ดีจัง พี่ฟิล์มมานี่ ผู้ชายจ้า งานผู้ชายจ้า
งานเม็กซิโกตัวนี้ลี สีมัน drop ๆอะ สามตะเข็บ
งานสามตะเข็บวินเทจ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 โอ้ย วินเทจรีวายเลี้ยงล่อพี่ มี501ปนด้วยนะ โอ้มี501ปนด้วยอ่ะ
อยู่ข้างหน้าเลย
อย่างสวย
สวยจัง พี่ก็จ่ายความเร็วที่มันแบบสุดยอดมากนะ รีวิวสอบนี้รอเรือ10ค่ะแล้วก็พี่ๆท่านใดที่ต้องการกระสอบใหม่รหัส CF ด้านบนนะคะยอยักษ์73
ป้ายสวยมาก
เนตมาแล้ว
เมื่อกี้
501 501เอามาใกล้ๆอีกพี่ฟิล์ม สวยอ่ะ Midnight อ่ะ
อย่างสวย
Midnight อ่ะโอ้ สวยจัง อันนี้มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
งานเม็กซิโก
เม็กซิโกมีจำนวนจำกัดนะพี่ ใครที่ CF ได้ CF ติดรีบโอนเลย รอเรือ10สอบนี้
เนี่ยตัวนั้นเลย
เนี่ยตัวเนี้ย
แรง เลอะ
จะบอกว่าใหม่ก็ไม่ได้ก็มันมือหนึ่งอะเนาะ
เอล33
แล้ว33จะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ใหม่จังไม่ได้อ่ะ
ผ้าด้าน
ตัวนี้มันมือ นี่ต้องเอาไปด้านหลังสีเข้มแบบนี้เลย สีจริงเข้มแบบนี้เลย พออยู่หน้ากล้องแล้วมันอาจจะดู drop ไป แต่สีจริงของเขาคือเข้มแบบนี้เลยคือมือหนึ่งเลยค่ะป้ายประเก็นป้ายห้อยแถบบาร์โค้ดสติกเกอร์ทุกอย่างคืออยู่ครบเลยค่ะ อันนี้พี่คิดว่าใบเทาน่าจะได้นะ
ได้
ตัวนี้นะเพราะว่ามันครบทุกอย่างเลยอะตัวเนี้ย
สวยมาก
เนี่ย โคตรสวยเลยอะเอล33เองอะ อ่ะมา
ทุกอย่างอยู่ครบ
ทุกอย่างอยู่ครบเลยพี่ดูดิ นี่ป้ายตรงนี้ป้ายตรงนี้สติกเกอร์ติดตรงนี้
ครบ
ครบองค์เลย งานใหม่ผ้าด้านเราต้องขายแบบนี้เลยอันนี้คือแบบมือหนึ่งเลยอ่ะ มือหนึ่งเลยอ่ะ กระสอบนี้รอเรือ10ค่ะพี่
สวยมากเลยตัวนี้
สอบใหม่ยอยักษ์73นี่พิมพ์ได้เลย สวยจริงๆอ่ะ เนี่ยอยู่ด้านหน้ามันจืดอ่ะ
จืด
สีมันจืดอ่ะแต่อยู่ด้านหลังอ่ะสีมันเข้มมากเลยอ่ะ
อันนี้ขายราคาเดิมไหม
ใช่ใช่ตามนี้เลย
ตัวนี้ก็เข้มนะลูกค้า513เม็กซิโก เอว30ยาว32
เม็กซิโก513ส่วนใหญ่โทนสีสวยนะ สะอาดด้วยนะ
ผ้าสะอาดมาก
เข้มมาก
513กระบอกเล็กเอล30อ่ะ
เม็กซิโกด้วย เม็กซิโกผ้ามันจะหนาพอๆกับ US เลย
อันนี้คือแบบ ใครที่ชื่นชอบแบบว่ารีวายเลี้ยงเลอร์เนาะอยากได้3แบรนด์เนาะ
501
501เธอตัวที่สอง
เซอร์เซอร์แต่สวย
ตัวที่สองแล้ว501แม่
งานเม็กซิโก
รอเรือ10นะรีบพิมพ์เลย รีวิวกระสอบนี้
สวยนะเซอร์เซอร์เนี่ย
กระสอบใหม่รหัส CF ยอยักษ์73จ้ะจำนวนจำกัดเด้อ
อย่างสวยเลย
จำนวนจำกัดเด้อรายการเนี้ย สวยมาก
เซอร์เซอร์
จริง501
514เม็กซิโกเอว 32
514 กระบอกเลย สีจริงเข้มอ่ะสีจริงเข้ม สีจริงเข้ม
เม็กซิโก32
คือสีจริงมันดูเข้มกว่าในกล้องเยอะเลยอ่ะ เนาะ
กล้องมันดับ
ใช่ใช่
ยังสวยเลย
ตูดเป้าเต็มอ่ะโธ่
ใหม่มาก
ใหม่มากเลยอ่ะ
แรงเลอร์
Wrangler ตัวแรกมะตัวที่สองเอ้ยตัวแรกมันเป็นงาน deadstock
งานเม็กซิโก
มาเร็วมาเร็วมาเร็วแม่จ๋า
ป้ายกระดาษ
ปะเกนใหญ่ปะเกนใหญ่ อะไรอ่ะ รีไว
513
513
29
โอ้ไซส์ดีอ่ะ ไซส์ดีมาก ไซส์ดีมากเลย รีวายเยอะเนาะ เนาะเหมือนรีวายเยอะเนาะ
ดีวายออกเยอะ
สวย
ใช่ใช่ โอ้ยกระสอบใหม่เร็วๆโอ้ยเธอดูรางผ้าดิ
505 L34
เธอดูรางผ้าดิไม่มีล้ม
อย่างสวย
ผ้าเขาเหมือน501เลยอะ
พี่น้องกัน
เหมือนพี่น้องกัน ผ้าเขาเหมือนไซส์เขาไซส์ดีอะไซส์ดีมากเลยอะ
สวยมาก L34
ไซส์สวยมากเลยค่ะพี่ขา น่ะดูดิพี่เอล34 501
30งานอียิปต์
อียิปต์501
Black Black
เนี่ยคนที่ชอบแบบ
ราคาไม่สูงแต่มี 501
ใช่ใช่ราคาไม่สูงเป็น L.L.W แต่ว่า
สีเดิมสีเดิม
ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้501อ่ะ
ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวที่สามที่สี่มั้ง
ตัวที่3แล้วอ่ะ501ได้เยอะอยู่นะ
ตัวที่สาม
โอ้
แล้วเป็นแบ็คด้วยผ้าตายด้วย
แบล็คเนื้อทราย กระสอบนี้รอเรือ10นะแล้วก็กระสอบใหม่ยอยักษ์73นะพี่
แรง
ราคาปักหมุดเรียบร้อยอ่ะ
ราคาดีนะ
ไม่สูงมาก เธอวันนี้มันเป็นวันที่10
บิ๊กอี
บิ๊กอีจ้า วันนี้วันเกิดเจ้าของโกดังนะคะพี่ฟิล์ม รู้ว่าเปล่า
บิ๊กอี
คุ้มว่า
เขามีโปรยูโร EPZ ด้วยนะแต่ว่าใช่แต่เรายังไม่จัดก่อน
จัดหนัก
บิ๊กเอบิ๊กเอ
พรีเมียม
พรีเมียมเอ
ดำนะดำปีเลยอะ
ดำมากโอ้โหดูดิพี่ดำขาวไปเลยอะ
เทียบกัน
พี่ดำดูขาวทันที
ดำมาก
เข้มไป
น่างานมันไม่ค่อยเปื้อนด้วยนะ
ใช่ใช่งานไม่ค่อยเปื้อน
ใช่ 501อีกแล้วอะไร501อีกแล้วเธอ
501 อย่างสวย
โอ้ยโอ้สวยอ่ะไม่มีเก็บปลายทางค่ะมีหน้าร้านชัดเจนจ้า ไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางค่ะมีหน้าร้านชัดเจน
ดูผ้า ดูผ้า
ดูหน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะคะไลฟ์สดทุกวันมีหน้าร้านชัดเจนส่งของทุกวัน มีรูปส่งของชัดเจนนะคะ พนักงานหันเสื้อด้านหลังให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ พนักงานชัดเจนค่ะหันเสื้อด้านหลังให้ลูกค้าดูหน่อยไปยืนพร้อมกันนะคะ
เนี่ย
ทำงานชัดเจนค่ะด้านหลังด้านหลังพี่ขอยืนคู่เอาเสื้อให้ลูกค้าดูหน่อย
คนจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทน
มีหน้าร้านชัดเจนไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางค่ะ
นี่
แล้วพี่ก็แปลกใจนะ ร้านจริงๆนี่นะไม่ค่อยจะสั่งกัน ร้านจริงๆเนี่ยไม่ค่อยจะสั่งกัน แต่พอร้านมิตรน่ะลงราคาถูกๆหน่อยนะโหโอนอย่างไว
รีบไม่ไหว
โอนด้วยนะไม่มีเก็บปลายทางด้วยนะร้านมิตรอ่ะ โอนด้วย โอนไวมาก
สินค้าถูกไง
สินค้าถูกแต่พอร้านจริงๆนี่นะกลัวกันจะเก็บปลายทางอย่างเดียวเลย ปวดหัว
แรง
กระสอบลี 3,888 บาทยังมีอยู่ค่ะพี่วิทักแชทได้เลย ครับเข้าใจขอบพระคุณค่ะ
สีดำนะ ดำเข้ม
นี่ก็ดำ
สีเข้มนะ สะอาดมาก
อันนี้ไอ้ไร
ร้านมิตรทุกร้านเลยนะมันไม่มีเก็บปลายทาง มาก
ชอบของถูก
501 เกรด A ฉันขายอยู่ 60,000 ล้านมิตรลง 30,000 ลูกค้าโอน
541
เจ็บใจ 501 หมดตั้งแต่วันแรกที่ลงโพสต์แต่ร้านมิตรมีของ ดูสินะ ร้านจริงๆอ่ะพี่สังเกตง่ายๆเลย Facebook เนี่ยของที่ร้านเนี่ยมีเครื่องหมายถูกนะ Verify จาก Meta Facebook ชัดเจนนะ ไลฟ์สดลงรูปแพ็คของส่งของอุ้ยละนาว ลงกันวันวันหนึ่งจนบางทีลูกค้าจะเบื่อกูเปล่าวะ
527
กูลงบ่อยขนาดนี้ลูกค้าเบื่อกูเปล่าวะบางทีก็คิดในใจนะ มีรอบเปิดไหมวันนี้ไม่ได้เปิดค่ะเพราะว่าเปิดไปแล้ว
527
รีวายได้เยอะนะรีวายได้เยอะ
หลี่ยูเอ
US
US
ดูผ้า
ยังสวยอะ เอาล่ะใครจะรับกระสอบนี้รีบพิมพ์เลยจ้ะแม่
ไม่ใช่
เนี่ยดูด้านหลังนะพี่ดำหลีกหน่อย อ่ะ หลีกด้านหลังกำลังแพ็คของอยู่อ่ะพี่ดูดิ มันจะเป็น AI ได้ไงเนี่ย ด้านหลังแพ็คของอยู่น่ะ เตรียมทยอยแพ็คนะคะ
ตัวจริง
ยูเอ
US ค่ะ อันไหน คืออะไรอ่ะ อ๋อ ยังไม่มา
งาน US
พอของสวยๆแล้วจะชอบเป็นแบบเนี้ย
อ่ะ
เป็นแบบเนี้ย
อ่ะ
มายังเน็ตอะ
ค้างอยู่ ไอ้นั่นอะไรค้างด้วยมัน
หน้าไลฟ์ไม่ค้าง แต่ตรงนั้นมันค้างใช่ไหม
นี่ค้าง
ค้างไหม
ค้าง อืม
มีของลูกค้าค้างไหมก็ลูกค้าดู
ลูกค้าขาของลูกค้าค้างไหมคะ
บอกว่าเดี๋ยว เรา
งาน US
หน้าไลฟ์ลูกค้าค้างไหมคะ
ค้าง
ค้างใช่ไหม
บอกว่าเดี๋ยว เรา
ไปขึ้นเลยเลยตรงนี้
สิ้นสุดแล้ววิดีโอนี้สิ้นสุดแล้ว จบเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่
เออเน็ต